วันนี้มาอัปเดตสต็อกรถ วีออสให้ชมนะครับผมมีเรื่องแต่ปี สองพันสิบเก้า ปี ยี่สิบ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เอาเฉพาะแค่สาขาหนึ่งนะครับผมนะแค่ หกคัน อันนี้แค่ครึ่งเดียวเองนะ อีกประมาณนี่หกเจ็ดคันนะครับ อยู่ที่สาขาสองนะพี่ ถ้าพี่ชอบวีออสรุ่นไหนเลขไมล์เท่าไหร่ผมมีเริ่มต้นเลขไมล์เจ็ดหมื่นนะ รถจอดสาขาสองพี่นะ รถสวยๆทุกคันนะ อยู่ที่ว่าชอบอันไหนแบบไหนนะเดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันนะพี่ว่า โตโยต้าวีออสของผมเนี่ยสวยทุกคันไหมนะสวยทุกคันไหมพี่นะมีสิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดให้เลือกเลยนะครับผมนะยี่สิบสองมาไปหมดแล้วปียี่สิบสองนะเดี๋ยวเรามารอรับชมรายละเอียดตัวรถกันครับ สวัสดีครับวันนี้กลับพบกับเซลมินทอโต้นะวันนี้ผมมาอัปเดตสต็อกรถโตโยต้าวีออสให้ชมนะหกคันเอาเฉพาะที่สาขาหนึ่งนะผมมีสองสาขา อีกประมาณหกเจ็ดคันนะจอดอยู่ที่สาขาสองนะพี่อันนี้เอาแค่สาขาหนึ่งไปดูก่อนว่ามีรถรุ่นไหนกันบ้างนะก่อนรับชมรายละเอียดตัวรถกัน ผมขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำ คลิปต่อๆไปด้วยนะครับเอามาที่คันแรกนี้เลยพี่สีเทาดำเลยพี่คันนี้ ได้รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดนะพี่นะ หนึ่งจุดห้า ตัวมิด สีเทาดำพี่ปีเบรกคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่น โล นะครับ ที่ด้านหน้าเลยพี่ มาพร้อมกับตัวไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์เลยมีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ไฟ daytime ให้ครบเลยพี่ นะนี่ไฟ daytime ให้ตรงนี้แล้วก็ไฟ daylight ที่กันชนหน้านะทั้งขวาและซ้ายเลย และยังมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานด้วยนะแล้วก็กระจังหน้าเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับผมนะแล้วก็ช่องระบายอากาศนี่ใหญ่ๆเลยระบายความร้อนได้ดีมากๆเลย นะแล้วและยังมาตัวพร้อมกับตัวเบาะเบาะไอ้มากับตัวล้อแม็กอลอย นะบ่ายๆนะก็จะ เบอร์หน่อยนะ ล้อแม็กอลอยขอบสิบห้านะคันนี้จะได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังนะตัวเบรกนะได้เป็นดิสหน้าและดิสหลังเลย นี่ได้ยางมิชลินไปใช้เลยพี่ นะไปดูซุ้มล้อนะครับใหม่ๆเลยนี่เห็นไหมโช้คเชิร์ฟไม่มีแตกรับรองว่าสวย สดงดงามแน่นอนนะครับนะส่วนกระจกมองข้างก็ปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างมาให้ นะและได้เป็นกุญแจแบบรีโมทด้วยนะครับ คันนี้นะ อ่านะล็อกนะครับนะคันนี้ได้เป็นเบาะหนังนะภายในก็พวงมาลัย multi นะฝั่งซ้ายแล้วก็วิทยุหน้าจอ touch screen กล้องมองหลัง มาให้ครบเลย นะนี่ดูรอบคันสวยๆเลยพี่นะคันนี้ให้ราคานี้ไปเลยพี่สามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะสามเก้าเก้านะครับสามเก้าเก้านะ ผ่อนประมาณหกพันเจ็ดนะตลอดอายุสัญญาฟรีดาวน์ด้วยนะคันนี้นะ ฟรีดาวน์ด้วยคันนี้ แล้วมาต่อเลยกับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า ตัวมิดอีกหนึ่งคันพี่คันนี้ได้รถปีสองพัน ยี่สิบ สีบรอนซ์เงินพี่นะผมดูเลขไมล์ให้เท่าไหร่นะคันนี้ เลขไมล์แสนเจ็ดนะครับคันนี้นะเลขไมล์แสนเจ็ดพี่รถสวยๆหนึ่งคันนะครับ เราเอาเน้นโครงสร้างมาขายนะ อยากให้ลูกค้าทุกท่านได้โครงสร้างเกรด A ไปใช้พี่นะนี่ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ไฟ daytime ให้ไฟ daylight ครบๆไฟตัดหมอกคู่หน้าจากโรงงานนะ มาพร้อมกับล้อแม็กอัลลอยขอบสิบห้าดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังเลย นะดูดอกยางนะ ดูซุ้มลงซุ้มล้อนี่พี่ใหม่ๆแบบนี้ไปเลย นะกระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้ากันสาดมีให้นะคันนี้ กันสาดมีให้แบบนี้เลยนะผมให้ดูภายในนะ ไม่รู้ว่าล็อกอีกเปล่าคันนี้ นี่มานี่เลยภายใน สีดำแบบนี้เลยตัดกับสี pink gold นะครับพี่นะ แล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้าพวงมาลัย multi ฝั่งซ้ายนะพี่นะเลขไมล์แสนเจ็ดนะคันนี้ไมล์แท้รับประกัน วิทยุหน้าจอ touch screen กล้องมองหลังแอร์ออโต้เกียร์ออโต้แบบนี้เลยพี่เบาะหนังหน้าหลัง สวยงามมากพี่เดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะ นี่เป็นไงพี่ เม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่ เม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยนะใครหารถสวยๆโครงสร้างดีๆแวะเวียนมาอีกเหมือนเช่นกัน นะเราคัดสรรแต่รถสวยๆให้คุณลูกค้าทุกท่านนะพี่ เราคัดสรรแต่รถสวยๆให้กับคุณลูกค้าทุกท่านอยากให้ลูกค้าลูกค้าทุกท่านนะได้รถสวยๆไปใช้นะพี่นะนี่คันนี้ยังมาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังสองจุดด้วยนะ คันนี้มาพร้อมกับตัวเซ็นเซอร์หลังสองจุดก็มองหลังพี่กินจากโรงงานพี่ราคานี้ไปเลย ราคานี้เลยสามแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนี่ดูเหลี่ยมคมสันครบครบแบบนี้ไปเลยพี่ นะเหลี่ยมคมสันครบแบบนี้ไปเลยนะแล้วมาต่อที่คันนี้ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด นะปีสองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry เลขไมล์แสนสองรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด พี่เลขป้ายทะเบียนนี้เลย สามหนึ่งสองศูนย์ นะไฟหน้ามันแบบ multi-reflector มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้ในตัวพี่ ตีตาโลโก้ Vios มาให้แบบนี้เลยนะครับ นะรถสวยๆโครงสร้างดีๆแจ่มๆเลยล้อกระทะฝาครอบล้อขอบสิบห้าพี่ดู ซุ้มลงซุ้มล้อใหม่ๆแบบนี้เลยโช้คเชิงไม่มีแตกนะครับผมนะเราเช็คได้ก่อนปล่อยทุกคันด้วยนะ ผมแล้วก็กระจกมองข้างแบบครับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะครับคันนี้นะ กุญแจรีโมท ภายในคันนี้จะได้เป็นตัวเบาะผ้านะครับนี่ได้ตัวเบาะผ้าหน้าหลังแบบนี้ลายสวยเลยพี่พวงมาลัยสามก้าน คันนี้เลขไมล์แสนสองนะวิทยุซีดีมีสามมีให้แอนาล็อกเกียร์ออโต้นะพี่ นะใครหารถปีใหม่ๆเอาคันนี้ไปใช้เลยปียี่สิบเอ็ดนะราคานี้เลยสามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท แล้วไปดูโครงสร้างตัวนี้ เป็นไงครับเม็ดองเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยนะพี่เม็ดองเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลย นะดูเบาะผ้าด้านหลังนี่มีไง โอ้โหทรงดีๆไม่มีขาดนะพี่นะทรงดีๆไม่มีขาดเลย นะใครหาใช้งานผ่อนหกพันอีกเช่นกันนะนี้ราคาเป็นแค่สามแสนหกหมื่นเก้าพันบาท นะผ่อนหกพันฟรีดาวน์ด้วยนะเซ็นเซอร์ถอยหลังมีให้สองจุดนะ เซ็นเซอร์ถอยหลังถอยหลังมีให้สองจุดแบบนี้กันเลยนะครับพี่รถสวยมากนะคันนี้นะรถสวยมากได้รถปีใหม่นะปียี่สิบเอ็ดไปใช้เลยนะได้รถปียี่สิบเอ็ดไปใช้เลย นะแล้วก็มาต่อที่คันนี้ปียี่สิบ นะ คันนี้ปียี่สิบเลขไมล์หนาหน่อยนะพี่ เลขไมล์ที่สองแสนโล ได้รถปียี่สิบให้ราคานี้เลยพี่เลขไมล์สองแสนโลนะ ไมล์แท้รับประกัน นะเพราะว่าเข้าอ่าเช็คระยะจากศูนย์กิโล มาจนถึงสองแสนเลยพี่นะคันนี้เลขป้ายทะเบียนสี่แปดหนึ่งสองถ้าใคร หาอยากได้รถที่เข้าเช็คระยะทุกระยะเอาคันนี้มาเอาคันนี้ไปใช้ได้เลยพี่นะเพราะว่า รถสวยงามมากนะครับนะนี่มาพร้อมกับตัวไฟหน้าแบบ multi-reflector มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีให้เลย นะล้อกระทะฝาครอบล้อครบครบพี่ นะแล้วมาส่วนกระจกมองข้ามพับไฟฟ้านะ มีไฟเลี้ยวกระจกมองข้ามมาให้เดี๋ยวผมมาให้ดูนะว่ารถเลขไมล์สองแสน โครงสร้างเป็นไงพี่ นี่พี่ดูโครงสร้างเป็นไงครับ นะโครงสร้างดีๆนะครับผมนะเพราะเรารับประกันโครงสร้างหลังการขายนะเครื่องเกียร์หลังการขายพี่ไม่ต้องห่วงเลยพี่เอารถกับผม แล้วถึงมันจะมาเลขไมล์สองแสนนะพี่ถึงมันจะเลขไมล์สองแสนแต่ว่า โครงสร้างดีเครื่องเกียร์ดีเพราะมีการ maintenance นะทุกระยะเลยทุกหมื่นโลพี่ต้องเข้าศูนย์โตโยต้า นะทุกหมื่นโลต้องเข้าศูนย์โตโยต้าพี่ดูโครงสร้างดีๆแบบนี้เลย เป็นไงเม็ดอาร์เรียงแถวให้แบบนี้เลยพี่นะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือตัดต่อโครงสร้างแน่นอนพี่ นะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับผมนะได้รถดีๆไปใช้แน่นอนนะคันนี้ราคาดีๆผ่อนหกพันต้นๆเลยหกพันหนึ่งหกพันสองเนี่ย นะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวพี่ นะไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะ อ่าสำหรับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry คันนี้ปีสองพัน ยี่สิบเลขไมล์สองแสน แล้วมาต่อกันที่เลขไมล์ แสนเจ็ดอีกหนึ่งคันกับรถปีสองพันสิบเก้า กับรถปีสองพันสิบเก้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า Entry สี่บอลกันหนึ่งคันพี่ รถสวยๆโครงสร้างดีๆอีกแล้วนะครับผมนะที่เราคัดสรรมาให้นะแต่คันนี้ ผมเปิดฝาโปร่งให้ดูดีกว่านะเพราะภายในเห็นแล้วเห็นมาหลายคันแล้ว นะอ้าว ล็อก นะไปเลยคันนี้สามแสนสองหมื่นเก้าพันบาท นะสามแสนสองหมื่นเก้าพันบาทผ่อนหกพันพี่ฟรีดาวเจ็ดสามศูนย์สาม เอาไปใช้โครงสร้างดีแน่นอนพี่ โครงสร้างดีแน่นอนนะครับคันนี้นะเดี๋ยวมาต่อที่คันสุดท้ายกันเลย นะเดี๋ยวมาต่อที่คันสุดท้ายกันเลยคันนี้ปี ยี่สิบเลขไมล์แสนแปดพี่ โตโยต้าวีออสหนึ่งจุดห้า Entry คันนี้ เจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งนะเคยมีลูกค้าจองแล้วนะ เคยมีลูกค้าจองแล้วนะแต่ว่าลูกค้าไม่ผ่านไฟแนนซ์ สวยคันนี้ นะ ปียี่สิบนะได้รถปียี่สิบไปใช้แล้วราคาดีๆราคาเป็นแค่สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ผ่อนหกพันฟรีดาวน์พี่ นะผ่อนหกพันฟรีดาวน์พี่ดูภายในแจ่มมาละ นี่พวงมาลัยสามก้านนะ วิทยุซีดีมีสามแอร์หลอกเกียร์ออโต้แบบนี้เลยพี่ สวยงามมากบองครับปรับสูงต่ำได้ด้วยนะ นะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท ผ่อนหกพันฟรีดาวน์นะครับผมนะซื้อรถผมมั่นใจได้เลยพี่ พี่ได้รถดีๆรถสวยไปใช้แน่นอนนะซื้อรถกับผม ผมรับประกันผมดูแลหลังการขายให้ทุกคนนะพี่ นะไม่ต้องห่วงเลยนะซื้อรถกับมินนะ ยังไงพี่ได้รถไปใช้แน่นอนรถแล้วรถที่ได้ไปใช้นะไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาติรถพี่ว่าไม่สวย ผมดูแลให้ทุกคันอยู่แล้วพี่ผมดูแล checklist รถก่อนปล่อยทุกคันนะ หากพี่สนใจโตโยต้าวีออสหรือรถรุ่นไหนนะ นะ add ไลน์ด้านล่างนี้หรือโทรนะมาได้เลยพี่ ผมทิ้งเบอร์ไว้ทิ้งไลน์ ไอ ดี ไว้นะครับผมนะลองมาสอบถามดูได้นะอยากได้ฟรีดาวน์ผ่อนหกพันเงินเดือนหมื่นสี่หมื่นห้า หมื่นสามแล้วก็ทักมาดูนะครับ นะผมสู้ทุกคันดันทุกเคสอยู่แล้วนะหากสนใจโทรเบอร์ศูนย์แปดหก สามสี่เจ็ด ห้าสามสี่หนึ่งผมเซลมินพร้อมดูแลลูกค้าทุกท่านนะครับ